น้องณดาเปลี่ยนลุคใหม่โตเป็นสาวแล้ว สวยเหมือนแม่เป๊ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อย ที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องณดาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของนางเอกสาวสวยอย่างกบ สุวนันท์และสามีหนุ่มอย่างบรูค ดนุพร และด้วยความที่น้องณดาเป็นเด็กที่น่ารักสดใส มีความสามารถรอบด้านทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งตอนนี้น้องณดาอายุ 10 ขวบแล้ว แถมยิ่งนานวันยิ่งฉายแววความสวยตามแม่มาติดๆ เรียกว่าสวยได้แม่มาจริงๆ perfect สุดๆไปเลยค่ะ และล่าสุดทำเอาแฟนๆ ต้องขยี้ตารัวๆ เมื่อทางด้าน IG ที่มีชื่อว่า All About กบ ได้ออกมาเผยภาพลุคใหม่น้องณดา ที่ทำสีผมอินเทรนด์เฉพาะข้างใน ซึ่งกำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ แถมยังผมยาวดูโตขึ้นมาก สำหรับช่างทำผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นแม่กบซาลอนนั่นเองค่ะ โดย IG ดังกล่าวได้ระบุแคปชั่นณดา new look น่ารัก so cute สุดๆ ซึ่งงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียว พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมน้องณดากันอย่างไม่ขาดปาก ว่าโตเป็นสาวแล้ว สวยเหมือนคุณแม่เลย นั่นเองล่ะค่ะ